อ้าวเทสดูจึ๊บ
อือหือ
ปิดไหม
ไม่ขึ้นเลย
ปิด อ่าเปิดไหม
ได้แค่นี้แหละ
อ่าปิดเปิด ตายสนิทฟิล์มลอง เดี๋ยวทินปิดก่อน ฟิล์มเปลี่ยนสายดูสิ อ่ะถอดเปลี่ยนสายดู อ่ะทีลองดู
เออแค่นี้
พอ อ่ะเสียบใหม่ทีนี้ เสียบใหม่เลย เออนั่นแหละนั่นเสียบเลยเออ
เออ
อ่าอันนี้เสียบ ยังไม่เข้า เข้ายัง อ้าวเปิดชึบ ไม่เหลือนะครับนี่สมพอแต่บิดไม่ขึ้น อ่ะ ทีนี้ก็ ถอดปั๊มติ๊กมาฟิล์ม ปั๊มเชื้อเพลิงนะครับเสีย <laughs> อ่าแกะมา ไม่มีแรงดันนะครับดันไม่ถึง รถบิดไม่ขึ้นนะครับ อ่าถอดมา อ่าจะเปลี่ยนแต่มอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับ ลองดูก่อนนะครับว่ามันจะโอเคไหมครับ ถ้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะได้เปลี่ยนทั้งชุดปั๊มเลยนะครับ ชุดมอเตอร์ชุดปั๊มชุดผ้าใบเลยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับก็ลองเปลี่ยนแต่มอเตอร์ เพื่อประหยัดให้คุณลูกค้านะครับ ช่างฟิล์มจำได้ไหมนี่
จำสายได้ไหม
ไม่เป็นไรลูกพี่ถ่ายวิดีโอไปแล้ว
ไอไอตัวนี้มันอยู่ข้างหน้า
เออถอดมา โอ้ถ้าช่างตาลอีกเอ้ยปั๊บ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 แหละ
แต่พี่ไม่เคยถอดสายนี้เลยนะ
สามวิ
ฮะ
ไม่เคยถอดเลย
อ่า
ถอดแค่สองสาย
อ่า
เนี่ยถ้าพี่กับตาชอบเอานี้เสียบไปนี้แล้วดึงแต่หัวนี้ออก
อ้าวแกะมาแกะมอเตอร์มา แกะหัวมันออกมา เออ เออ
ลูกยางอยู่ในนี้หรือเปล่า
ตอนสายพิเศษนะ
อ่ะไปหาดูไป
ฮะ
อ๋อ
พ่อบอกซื้อเค
อ่ะฟิล์มแกะมา
เอฟ ซี มา
พี่ไปกินอยู่บ้านพี่ฟอร์ดเนี่ย
ลูกยางด้วยเด้อดูลูกยางเออ
พูดด้วยพูดด้วย เดี๋ยวโกรธได้ช่วยเลยนะพี่
อ่ะเสียบปลั๊กเลย
หมุนแกล็บ
เออ
ผิดทางเปล่าถูกแล้วเออ
โอ้
อ่าสมบูรณ์ยังไหน
เรียบร้อยแล้ว
ไปไปใส่ดู อ่ะพอ วัดดูไหม
มันคือแล้ว
ก็พอได้
พอได้อยู่
เอออ่ะวัดดูสิ
ก็พอได้
เอาน้ำมาเสียบดู
ครับ
สวัสดีครับอ้าว test test ตึ๊บปึ๊บ อ่ะปิด เอาไม้ อ่ะลองดูสิ เป็นยังไง อ้าวลองดู ตึ๊ด ถ้าตั้งขึ้นเออ
นี่แหละ
อ่ะลองรอบหนึ่งดิ เบาอยู่ไหม
เนาะน้ำมันเยอะ
เบาไป
เยอะอยู่
เบาไปทินตั้งเบาหน่อย เออ เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ดับอ่ะลองใหม่
มันก็ อีก
แรงไปเนาะ
แรงไปหน่อยอีกนิดหนึ่ง ก็ ประมาณนี้
อ่ะทดสอบสิ
ได้
อ่าโอเคประกอบเลย นี่นะครับปั๊มติ๊กนะครับมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับ หรือมอเตอร์ปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนให้เฉพาะมอเตอร์นะครับ อ่าช่วยประหยัดกันนะครับ ถ้ามันยังไม่ดีขึ้นก็ได้เปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ เอาไป